สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าเหลี่ยมตาแม่พี่น้องว่าหัน จ้ามากินข้าว ปิ้งปลาเข็ง ตำแจ่วบักกอกส้มผักจ้าพี่น้อง มามาจ้าบ่เว้าหลายยายกันห่างหิวข้าวแล้วจ้า ปิ้งปลาเข็งนะ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า กับข้าวเช้านี่ เช้าสวยเติบแล้วพี่น้องสวยคักแน่แล้ว จะเลาะเที่ยงแล้ว <laughs> แม่อ้วน เฮ็ดเวียก จ้ำแจ่วบักกอก ปิ้งปลาเข็ง ตัวนึง ส้มผักอัน ส้มผักกาดแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ ผักกาดหิน บ่ทันได้ส้มปานใด ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งอัน มันพี่น้อง ปลาหนานี่สิแซ่บอยู่ ข้าวนำแม่อ้วนเด้อจ้า เหลื่อมตาไหมพี่น้อง รถจอด พอสั่งแล้วเฮ็ดงานจ้ะ แล้วกินข้าวอิ่มแล้ว ลูกค้าจอดถ่าอยู่ สามสี่คันจ้ะมื้อนี้ กระจกอ้วน เฟืองยกกระจก กดบ่ขึ้นบ่ลงจ้ะ กระจกไฟฟ้ากดไม่ขึ้นไม่ลง อีกคันหนึ่งกะกระจกมองข้างบ่พับบ่กางจ้ะ จอดท่าอยู่ อีกคันหนึ่งกะ ประตูเปิดบ่ได้นะจ๊ะ เปิดบ่ได้ปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ เปิดไหนบ่ได้ แซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาเข็ง มื้อนี้เมนูปลา แม่อ้วนที่เป็นคนมักกินปลาจ้ะ มักกินปิ้งปลา ปิ้งปลา นึ่งปลา เมนูที่ชอบ ต้มหมกกะแซ่บอยู่จ้ะ ส้มผัก พอสั่งแล้วคั้นเองจ้ะพี่น้อง
ใช่ ที่ถามนี่ บ่าย 3 ผมไปรับหลานไง รับหลานโรงเรียน
ปลาตะเพียนนึ่งก็แซ่บๆ พี่น้อง ตีแต่ว่าก้างหลาย ก้างหลายก็ค่อยกิน แซ่บพี่น้อง
ผมซื้อของใหม่ สั่งของมาเลย ซื้อของมา อย่าง ไม่ได้ ใช้มือ
ดอกแค แต่แซ่บๆ พี่น้อง สวยๆ จักหน่อยอะ สิไปย่างงานไหม ไปหาซื้อผลไม้จ้ะพี่น้อง แม่อ้วนก็กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามันส้มจักหน่อยนี่พอดีกินได้พี่น้อง แซ่บๆ ส้มจักหน่อย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กับข้าวของเฮามื้อนี้ เมนูปลา ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์แม่อ้วนคือเก่านะจ๊ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีค่ะ